สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้แม่เวียงมีกุ๊กเก่าเมื่อก่อนที่ขายอาหารอยู่กรุงเทพ เป็นมือสองของแม่เวียง วันนี้มาเยี่ยมแม่ จะให้โชว์ตำส้มตำให้กิน น้องสาวนู่นติดใจนักป้อนกินทุกวันเลยตำ3 วันติดต่อกันแล้ว แกะผักกระถินรอแล้วเนี่ย ชอบฝีมือกุ๊กเลยป้อนให้ตำทุกวัน กินได้ทุกวัน
อาหารว่างสาวอีสาน สาวอีสานบ้านป่า
อย่าเจริญอาหารของ
ไป นา
พญาอย่างก็นิทานเชียงเมี่ยง
อย่าเจริญอาหาร
<laughs> อย่าเจริญอาหารของพญาเจ้าเมืองเนาะ
เดี๋ยว
เธอเล่านิทานบักอันกำกล้าให้ฟังไหมแน่
ให้มันบักกำก้าได้
ฮะ
อีมาด่างมาดาว
มาด่างมาดาว
มาธรรมดา
เอออีมาด่างมาดาวอะไร
มาด่างมาดาว
เว้าให้เพื่อนฟังเสีย มีอยู่ว่าผู้สาวกับผู้บ่าวเพิ่นมักกัน เออ เริ่มต้น
ผู้สาวกับผู้บ่าวเพิ่นมากันผู้บ่าวเพิ่นก็เลย
เออ
ติดทหาร ต้องไปรบไปเป็นทหาร
เว้าแฮงๆคนฟังบ่ได้ยิน
พอดังๆมันแต่ว่ามันจะเป็นฟีลที่ไม่น่าฟัง
บ่แคทได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยิน
เออเอาตามสเต็ปผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นมักกัน คนไทยบ้านเดียวกัน ถึงเวลาผู้บ่าวก็สิคัดเลือกทหารแต่ว่าอีเบ้เว้า
จ้ะอันนี้คือจากอีเบะบานอีเบะบานบรรณทม
เออ เป็นคนเล่าให้ฟังก็
เล่าให้ฟัง
คือย่าของเชอรี่กับนี่แหละคือเป็นแม่ผัวของแม่เวียง
คุณย่า
แม่ผัวคนเก่านู่นเนี่ยเล่าให้หลานฟังนิทานเขาเรียกว่านิทานเอาต่อไป ก็ได้ไปเป็นทหาร ผู้บ่าวนะ
ก็นัดสัญญากันไว้ สัญญากันเด้อ
เออ
ห้ามมีรักใหม่ ห้ามมีใครใหม่ ต้องรอกัน
อืม
ห้ามหนีหนีจาก รอนะจ๊ะ
เว้า เออ ทีนี้เธอ
รอนะจ๊ะ
ภาค เออ ภาคเป็นภาษาญ้อเฮาเลยบ้านนี้
รอนะจ๊ะ อย่าเปลี่ยนไปเด้อ
อย่าเปลี่ยนไปเด้อผู้สาวนี่ค่อยสิไปเป็นทหาร เออ ผู้บ่าวบอกค่ะ
ต่างคนต่างบอกกันนั่นแหละสัญญาว่าอย่าเปลี่ยนไป ผู้สาวก็อย่าไปมีไผเด้อ
อืม
ถ้าค่อยกลับมาเด้อ ผู้บ่าวไปติดทหารกะสักพักหนึ่ง ผู้สาวก็ป่วยตาย ก็บ่รู้แหละว่าเป็นหยัง
อืม
ก็คือป่วยตาย
ก็เรามาแค่นี้
ป่วยตายในหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านก็มา จะทำพิธีศพเนาะก็จะเอาศพไป
อืม
ทิ้งไปเผาไปทำพิธีตามศาสนานะเนาะ
อืม ใส่โลงแล้วใช่ไหมหรือว่า
ใส่ โลงแล้วเรียบร้อย
อืม
วันนี้ก็ จะหามลงเฮือน หามก็บ่ขึ้น
อืม
หามก็บ่ขึ้นหลายๆคนมาหามก็บ่ขึ้นติดพื้นปึ้งเลย
อืมติดพื้น
หามจังไดงัดจังไดก็บ่ขึ้น
ก็คือเพิ่นสิรอผู้บ่าวเพิ่นหั่นละเนาะ
วันนี้ ดึงไปดึงดึงงัดขึ้น ขึ้นแต่ว่าติดเพดานปึ้งค้างอยู่เทิงเพดาน ลง
ต้อยลงมาเออต้อยลงมาก็ติดพื้น
ลง พยายาม เอาเสือกน่วงลงมาน่วงลงมาคือชาวบ้านก็ยังใจสู้อยู่เนาะเป็นเฮาถ้าเกิดว่า
อืม
งัดขึ้นแล้วมันปึ้งติดเพดาน <laughs> เป็นเฮายังจะพยายามดึงลงมาไหมไม่
อืม
ปึ้งเลยลงมาอีกสรุปกะชาวบ้านก็เลยถอดใจว่า
บ่เอาแล้วบ่ไปแล้ว
มันไม่ใช่แล้วแหละ
อืม
พ้นแรงแล้วแหละ
ก็คือสมัยก่อนมันมีแค่นี้เนาะ
สมัยก่อนก็คือมันเป็น
อืม